ดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลกมาสู่เกาะเต่า
เจ้านกน้อยก็ยังบินไป
ความงดงามอันชวนมหัศจรรย์ของโลกใต้ทะเล
จะเรียกอะไรก็ตามใจของคุณ
อันประกอบด้วยปะการังที่สม
บาย อย่ามัวเนียมอายไม่ต้องเกรงใจนุกกันนี่คุณ เอ๊ ยามค่ำลงคงมีแสงเดือนและดวงดาว ดูพรังพราวบนท้องฟ้ายามราตรี ดูนั่นดาววาวนั่นดาวไรอยู่ใกล้ดาวมี ก็กลุ่มอย่างนี้ก็เรียกว่าดาวลูกกาเรายึดมันสวรรค์นั้นมีจริง ฉันสวยจริงเพราะฉันมี
ทางธรรมชาติ แก่โลกตราบนานเท่านาน
นั่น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 นา นั่นนั่นนา